ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ สี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอม วันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียววันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียววันนี้ สามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาววันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียววันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียววันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงวันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองวันนี้ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนวันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาววันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบงูวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียววันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอมวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกรัม ดอกแควันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนวันนี้ หก บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาววันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้งวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาวันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองวันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบวันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้สองร้อยบาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้สี่ร้อยบาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้เจ็ดบาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้สิบสองบาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้หนึ่งบาทห้าสิบตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้สองบาทสามสิบตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้สามบาทสิบตังค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดเห็ดหูหนูวันนี้สี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูน้ำแห้งวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ